คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆเนาะเดี๋ยวเรามาทำ quest ของตัว Giveaway 3 อันนี้เลย ต้องทำก่อนวันที่ 7 กับวันที่ 8 ก็ตีเป็นวันที่ 7 ละกันก่อน 7 กันยาเนาะโดยตัวแรกที่ผมจะทำนะครับก็ให้หาตัว G3R เนาะ ใน map ของ WMG Land นะครับพอเรากดคำว่า Play ปุ๊บมันจะพาเราไปเลยนะครับผม โอเคทีนี้กด Play ได้เลยครับ เรามาถึงก็จะมาถึง map WMG เนาะถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับ ให้ไปดูของวันที่ 2 ก่อนนะครับผม วิธีการเข้าผับเนาะ เบื้องต้นเลยให้เพื่อนๆหันหลังนะครับ แล้วก็เข้าไปในผับเลย อันนี้ไม่ต้องไปเดินหาเหมือนผมนะ ให้เข้าไปเดินผับนะครับ แล้วก็ลงไปชั้นล่างได้เลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆลงไปชั้นล่างปุ๊บนะครับ เดี๋ยวครับทีนี้ก็ให้เดินลงไปชั้นล่างเนาะพอเพื่อนลงไปชั้นล่างปุ๊บนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงบันไดนะครับ ทางลงเลย โอเคเมื่อเพื่อนลงมาปุ๊บจะเจอใช่ไหมครับ ก็กด print screen ถ่ายรูปได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปหากันนะครับผม ไหนๆก็ทำทุกวันแล้วเนาะเล่นทุกวันแล้วแล้วก็ทำให้ครบไปก็ดีนะครับ ในเมื่อเพื่อนๆถามมาอ้าวผมก็ยินดีทำให้นะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องทำอยู่ดีนะครับ กด print screen ถ่ายรูปนะครับผม save เอาไว้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้กลับเข้าไปยังหน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เปิดมาหน้าเว็บนะครับ ก็กดเช็คไปเลยว่าเราเข้าไปเล่นเรียบร้อยแล้วไปเจอเรียบร้อยเนาะทีนี้อย่าเพิ่งกด Twitter นะครับ เพราะว่ากด Twitter ไปปุ๊บครับ มันยังต้องกดก่อนกด Twitter ก่อนแล้วกดเชื่อมต่อของ ทวิตก่อนถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยทำครั้งแรกนะครับผมทีเนี้ยให้เรากด Verify ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคย Verify ก็กลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะ เมื่อเรา Verify แล้วนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ให้เรากดนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ผ่าน KYC มันจะเป็นสีเหลืองนะไม่ใช่สีเขียวนะครับผมทีนี้ให้เรากดไปกับคำว่า Twitter ต่อได้นะครับ มันจะมีให้เลือกรูปภาพแล้ว ถ้าไม่ Verify มันจะไม่ให้เลือกรูปภาพนะ ทีนี้ก็ เซตให้มันสวยๆหน่อยนะครับ แล้วกด Reply ได้เลย ก็จะเป็นอันจบ quest นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับผม เราสามารถกดที่แว่นขยายได้เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า sharp sandbox alpha s3 giveaway นะครับเราก็เห็นชื่อเราอยู่นะครับผม คนอื่นๆก็จะถ่ายรูปเหมือนเราเนาะอันนี้คือเป็นการยืนยันคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่ทางทีมงานเขาจะยืนยันกลับมาว่าเราส่งรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เมื่อกี้มีรูปเรานะทีนี้วันรุ่งขึ้นครับ เราก็ค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะขึ้นแถบแบบนี้เนาะสีเขียวเราก็จะผ่านทั้งหมด นั่นแสดงว่าเราทำ quest นี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไปดู quest ข้างๆต่อเลย ทีนี้ก็ quest Snoop Dogg นะครับ กดเข้าไปทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เก่งภาษาเนาะให้ดาวน์โหลด Google แปลภาษามาก่อนนะครับ มันสามารถถ่ายรูปแล้วก็แปลได้นะครับผม ใน Sandbox ไม่สามารถกดคลิกขวาแล้วแปลหน้าเว็บได้เนาะ ทีนี้ก็กดปุ่ม Play ไปครับ สำหรับตัว Snoop Dogg ของผมให้ไปในวันที่ 2 คำว่า Alpha Lobby ครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย เวลากด play ตัวนี้มันไม่พาไปที่ map ของ Snoop Dogg เนาะ Snoop Dogg ที่ผมรู้จักก็ที่จำได้ก็มี map นี้ map เดียวนะครับ นี้ก็เดินตรงไปเลยนะครับ หลังจากเจออย่ารอช้าครับกด print screen ถ่ายรูป ก็เป็นอัน ได้รูปภาพของ Snoop Dogg คนนี้ละทีนี้ลองไปอีกที่หนึ่ง มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลย ถ้าเพื่อนๆจำได้มันจะเป็น quest ของวันที่2เหมือนกันนะหรือวันที่1วันที่1วันที่1เป็น quest ของวันที่1นะครับผม มันจะเป็น Snoop Dogg ยืนอยู่ตรงนี้เราก็สามารถถ่ายได้นะครับทีนี้ผมถ่ายไว้2รูปเลยแล้วกันนะครับ โอเคจบแล้วนะครับกลับมาที่หน้าเว็บนะครับผมเหมือนเดิมครับถ้าเรายังกด ให้กดเช็คอินก่อน ว่าเราเข้าไป เจอ Snoop Dogg แล้วนะครับผม หลังจากนั้นให้กดคำว่า Verify ครับ เพื่อเป็นการยืนยันTwitter ก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ กดส่งรูปภาพไปเลยครับทำเหมือนกันเลย โอเคทีนี้วิธีการเช็คนะครับกด sharp dog แล้วก็ mean dog นะครับผมมันก็จะเห็นรูปภาพเราเนาะ แล้วก็รูปภาพเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับเป็นการยืนยันเบื้องต้นก่อนว่าเราส่งแล้วทีนี้วันรุ่งขึ้นนะครับ เราก็กลับมาดู ไปอีก quest หนึ่งมั่งเลยครับ quest Steven Giveaway นะครับ quest นี้จะแตกต่างนิดนึงมันจะมีเขาเรียกว่าเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเราต้องซื้อ NFT ของเขาก่อนนะครับเป็นเงื่อนไขแรกเลยถ้าเกิดไม่ผ่านเงื่อนไขแรกก็ไม่ต้องไปทำเงื่อนไขอื่นนะถ้าเพื่อนๆมีงบก็ซื้อ NFT ที่ถูกที่สุดเลยครับโดยการกดปุ่ม buy ผมก็เป็นการเลือกซื้อ ธงของชูโก้เนาะเพราะว่ามันเป็นแค่500,000ก็คือ 4.9 กว่านะครับผม หลังจากซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมใช้ตัว Uniswap ในการซื้อนะครับก็คือเลือก MetaMask เป็น chain ของ Mainnet ก็คือ chain Ethereum ก่อนส่วนใครไม่มีพื้นฐานทางด้านการโอนเหรียญหรือซื้อขายเหรียญนะครับไปที่คลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งทั้ง3อย่างเนาะผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการ อยากให้ลองมาเล่นครับลองมาศึกษาเพราะว่าราคามันไม่ได้แพงมากมายนะครับแล้วก็เผื่อได้รางวัลด้วยเนาะ นี้พอหลังจากที่ผมเอา Ethereum ไปซื้อเป็นเหรียญ SAND เรียบร้อยนะครับเสียค่าแก๊สก็เยอะนะ4ดอลลาร์4ซื้อ4จ่าย4ก็รวมแล้วทั้งหมดรอบนี้น่าจะเสียประมาณ18ดอลลาร์ตีเป็น20ดอลลาร์แล้วกันนะครับที่หายไปเนาะวิธีการ add เหรียญนะครับก็คือกดคำว่า Sand เลยแล้วก็ copy contract นะครับไปที่ MetaMask ผมก็ไม่เคยซื้อเหรียญนะเพิ่งเนี่ยรอบนี้แหละนะครับเสียเงินอีกแล้ว วางไปโอเคแล้วกด next ไปเราเห็นเหรียญ SAND แล้วเนาะมันก็จะเห็นว่าเราซื้อมาทั้งหมด6เหรียญนะครับทีนี้กลับไปที่ Quest Steven Giveaway นะครับกด buy ธง เราก็จะได้ธงมานะครับผม เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเสียค่าแก๊สอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยอ่ะ4ดอลลาร์คง5ดอลลาร์แต่เสีย4ก็เยอะอยู่นะครับ ก็รวมทั้งหมดแล้วก็นั่นแหละครับ ประมาณ15ดอลลาร์นะครับผมที่เราเสียไปเป็นความรู้นะครับ แล้วก็เราจะได้ทำ quest ตัวนี้ได้ด้วยเนาะ ก็เข้าใจอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เลยเพราะว่ามันต้องเรียนรู้หลายๆจุดเนาะไม่ใช่อยู่เรามาถึงปุ๊บเล่นเกมได้ก็จะเป็นอันจบ มันต้องมีการเรียนรู้ MetaMask เรียนรู้ Exchange ในไทย รู้วิธีการซื้อวิธีการโอนวิธีการอะไรเงี้ย เพื่อนๆมือใหม่ก็เลยจะงงนะครับทีนี้ให้เราไปที่เวทีครับผม แล้วก็ไปถ่ายรูปกับสตีเวนขึ้นไปบนเวทีเลยนะครับ หามุมสวยๆครับ กด print screen อีกเหมือนเดิม แล้วก็กดถ่ายรูปนะครับ เมื่อเราได้รูปปุ๊บตั้งชื่อไฟล์รูป save ไว้เนาะ ทีนี้ก็ให้ใส่รูป add รูปเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมกด verify แล้วก็ Twitter ก็จะใช้งานได้ เราก็ไปกดใน Twitter นะครับ ทีนี้ก็เลือกรูปใส่เข้าไปนะครับผม ก็เป็นอันจบเรียบร้อยอย่าลืมกด reply ด้วยนะครับ พอกด reply ปุ๊บภาพมันก็จะไปยัง Sandbox วันรุ่งขึ้นนะครับ ตื่นมาเราค่อยมาดูก็ได้นะครับว่า quest ของสตีเวนครบหรือไม่นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับ จับมือทำจริง ๆ นะครับผมจะ quest ง่ายหรือ quest ยาก EQ ก็จัดให้หมดนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ